สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวสเต็ปลูกหนังนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่ทีเด็ดนะครับสเปนปะทะโปรตุเกสดูบอลด้วย สนุกไปด้วยนะครับเชียร์สนุกจริงๆนะคู่นี้ที่ผมมองเอาไว้เป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับคุณผู้ชมโอเคสเปนเนี่ยอยู่อันดับที่7นะครับโปรตุเกสอยู่อันดับที่8ราคาเปิดมาใน2คู่นี้นะครับเปิดมาที่ตอนแรกนะเปิดมาครึ่งลูกสเปนต่อที่ครึ่งลูกตอนนี้นะลงราคาไหลลงแล้วนะคุณผู้ชมเหลือปอปอ คู่นี้นะครับถ้าอยู่ฝั่งสเปนเนี่ยราคาจ่ายอยู่ที่ 1.07 ถ้าอยู่ฝั่งโปรตุเกสเนี่ย จ่ายที่ 0.85 นะครับโอ้โหตอนนี้คือผมมองว่า ช่วงดึกๆหรือว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยอาจจะไหลมาที่ราคาเสมอได้เลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับคู่นี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าทำไมฝั่งโปรตุเกสเนี่ยทำไมราคามันถึงได้น้อยจริงๆแล้วก็สเปนต่อด้วย ไปดูนักเตะกันก่อนครับ11ผู้เล่นของทั้ง2ทีมที่คาดว่าจะได้ลงนะครับฝั่งสเปนเนี่ยมาในแผน 4-3-3 นะครับ สเปนเนี่ยประตูเนี่ยเป็นไซมอนกองหลัง4ตัวนะครับมีจอร์ดี้ อัลบ้าแล้วก็ ปาอูตอเลสแล้วก็กาเซียแล้วก็แอสปิลิคิเกตานะครับ จาก ชื่ออ่านตัวนี้ทีไรนี่อ่านแอฟริกเลตาทีไรเนี่ยผมชอบจริงมันสะกดยังไงก็แหว่งไปแหว่งมาผิดๆถูกๆนะฮะสำหรับตัวนี้เป็นคอนเทนต์มาอยู่ช่วงพักหนึ่งนะครับชื่อนี้โอเคครับกลางสเปนอีก3ตัวเนี่ยเป็นเดียโก้คันตาล่าบุสเกตนะครับแล้วก็โกเก้คือ ได้กองกลางตัวเยี่ยมของ ลาลิก้าสเปนมา2ตัวนะครับบุสเกตกับบาซ่าโกเก้เนี่ยก็เป็น ของแอตเลติโกนะครับส่วนเด่นๆเลยนะกลางสเปนวันนี้เป็นเทโกอาคันตาล่านะครับฟอร์มดีมากๆช่วงนี้แต่ไม่รู้ว่าผลงานกับทีมชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ กองหน้า3ตัวเนี่ยเป็นกาวีโมราต้าแล้วก็ตอเลสนะครับโอเคปกติอยู่แล้วตรงกองหน้าของสเปนเนี่ย เริ่มจะหานักเตะใหม่ๆมาถ่ายเปลี่ยนและยังเหลือโมราต้าที่ยังเป็นหลักอยู่นะฮะส่วนโปรตุเกสมาในแผน 4-1-3-2 นะครับประตูเป็น พาริซิโอนะครับหลัง4ตัวเนี่ยเป็นกันเซโลเปเป้แล้วก็ดูอาเต้แล้วก็ กูริโอนะครับโอ้โหก็ได้อยู่นะฮะกองหลังของโปรตุเกสยังมีเปเป้ยืนเป็นตัวเก๋า แนวรับอยู่นะครับ ส่วนกลางรับนะครับ1คนเนี่ยเป็นมูตินโญ่นะครับ3ตัวรุกของเขาเนี่ยเป็นโอตาวิโอแล้วก็บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับแล้วก็เบอร์นาโดซิลวา ส่วน ตัวหน้า 2 ตัวนะครับ ตัวรุก 2 ตัวเนี่ยเป็นดิโก้โจต้าและโรนัลโดนะครับเนี่ยฝั่งของโปรตุเกสเนี่ยที่ผมมองว่าราคาเริ่มไหลลงมาเรื่อยๆผมมองว่านักเตะค่อนข้างที่จะมีผลด้วย ซึ่งชื่อชั้นทั้ง2ทีมเนี่ยไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แต่สไตล์การเล่นและ ผมมองว่าสเปนยังดูเหนือกว่านะครับของโปรตุเกสเนี่ยจะเป็นทางด้านของโรนัลโดโจต้าแล้วก็ บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมเวิร์ก3ประสานและกัน ที่เป็นทีมชาติโปรตุเกสที่เล่นได้ดีและน่ากลัวนะครับ โอเคครับเราไปดูสถิติของทั้ง2ทีมกันต่อนะครับ สถิติของทั้ง2ทีม5นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป4ครั้งนะครับแล้วก็โปรตุเกสเอาชนะไปได้1ครั้งในปี 2010 คือนานมาแล้วคือ2คู่นี้เจอกันน่ะสูสีกันมากๆและสนุกส่วนใหญ่เนี่ยสเปนจะต่อนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดเนี่ยสเปนต่อไปถึง4ครั้งโปรตุเกสต่อแค่ครั้งเดียวและเสมอกันซะส่วนใหญ่คือสเปนทำเงินกับการที่เจอโปรตุเกสไม่ได้เลยนะครับ5นัดที่เขาเจอกันมาอันนี้น่าสนใจที่ราคาจะต้องไหลลงมาเป็นเขาเรียกว่าไงฮะเป็นราคา เสมอละกันในคืนวันนี้ อัตราการชนะเนี่ยผมมองในนี้นะฮะคือพบกันเนี่ยเห็นไหมสเปนเนี่ยไม่ชนะเลย คืออัตราการชนะเนี่ยเป็น 0% ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสมอเลยนะ80 เปอร์ ครับโปรตุเกสเนี่ยชนะ20 เปอร์ก็คืออย่างที่ผมบอกไป โอเค5นัดล่าสุดของสเปนกันก่อนดีกว่าครับสเปน5นัดล่าสุดของเขาทำผลงานได้ดีนะครับเขาชนะไป4ครั้งแพ้1ครั้งแพ้ฝรั่งเศสนะครับ ทำเงินไปได้1ครั้งเท่านั้นเสีย3เจ้า1นะครับผลงานของสเปนเนี่ยมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้ววันนี้เขาเล่นในบ้านนะครับไปดู ในบ้านของสเปนกันบ้างดีกว่าเช่นเดียวกันเลยครับ สเปนในบ้านสวยงามมากๆครับสเปนในบ้านเนี่ย5นัดล่าสุดเขาชนะไป4เสมอ1ไม่แพ้ใครนะครับทำเงินได้2ครั้งเสีย2ราคาต่อค่อนข้างสูงด้วยสเปนนะฮะ คือน่าสนใจจริงๆสเปนในบ้านเนี่ยครับ ส่วนโปรตุเกสไปเยือนนะครับชนะไป3ครั้งเสมอ1แพ้1ทำเงินได้2ครั้งเจ้า1เสียถึง2นะครับถ้าเทียบกับ สเปนเมื่อกี้แล้วเนี่ยโปรตุเกสการทำเงินยังดูดีกว่าแต่ฟอร์มการเล่นยังเหมือนจะสู้ไม่ได้นะฮะในเรื่องสถิติ เกมไปเยือนของโปรตุเกสครับ5นัดล่าสุดโปรตุเกสไปเยือนก็ไม่แพ้ใครเลยฮะชนะไป3ครั้งเสมอ2ทำเงินได้เต็มเต็ม2ครั้งได้ครึ่ง1ครั้งเสียเต็ม1ครั้งเสียครึ่ง1ครั้งคือการทำเงินของโปรตุเกสเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่ามากๆในของสเปนนะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมลูดขึ้นไปให้ดู เอาละครับจากที่เรามาดูเรื่องค่าน้ำเรื่อง ราคาไหลลงมาแล้วเนี่ยผมมองว่า วันนี้ยังไงอ่ะมันอาจจะออกเสมอหรือว่าอยู่บอลรองปลอดภัยกว่าผมเลือกเชียร์โปรตุเกสนะครับวันนี้ สำหรับใครเนี่ยที่ดูแล้วชอบใจนะครับ หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน และพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตผลคะแนนผลสกอร์ที่เราได้วิเคราะห์กันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ